สวัสดีตอนห้าโมงเย็นค่ะทุกคน แป้งชมมีคำถามจะมาถามน้องๆค่ะว่าอยากเห็นพี่แป้งชมนะคะ เล่น map Roblox map ไหนมากที่สุดนะคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยเดี๋ยวพี่แป้งชมนะคะจะมาไลฟ์สดให้น้องๆดูค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปดูว่ามีของฟรีอะไรมาทั้งหมด เจ็ด ชิ้นบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดน้องๆหลายๆคนเนี่ยปิดเทอมแล้วนะคะ บางคนยังอยู่ในช่วงสอบอยู่บอกเลยว่าหลังจากนี้ของฟรีจะมาเยอะมากๆเลย และชิ้นแรกของเรานะคะ จะเป็นหมวกน้องปลาหลายๆสีแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากและหมวกอันนี้มันใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนของฟรีในแบบแบบนี้เขามาแจกเนี่ยจำนวนเยอะมากๆนะคะ หลักหมื่น up ทั้งนั้นเลย และเมื่อเราใส่มานะคะก็จะเป็นแบบนี้บอกเลยว่าเฮ้ยห้ามพลาดเด็ดขาดและชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นน้องเจ้ากระดาษน้องหมาพับแบบนี้นะคะ ที่จะอยู่ที่หัวไหล่ของเรานั่นเองนะคะ เป็นสีฟ้านะคะและเขาก็จะแจกเยอะเหมือนกันนะคะ กับชิ้นนี้ ชิ้นที่สามนะคะน้องๆจะเป็นออร่าดิจิตอลแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเราใส่มาปั๊บนะคะน้องๆมันก็จะเป็นสีทองทองที่เป็นออร่าอยู่รอบตัวของเราเฮ้ยบอกเลยว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ และชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นหมวกที่มีใบพัดอยู่ด้านบนนะคะน้องๆและข้างหน้าเป็นสัญลักษณ์โลโก้ Google ด้วยนะคะ และเมื่อเราใส่มาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะบอกเลยว่าสีสันสดใสน่ารักมากๆชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นกระเป๋าเหมือนกันนะคะ สีฟ้าที่เป็นเหมือนกระดาษพับแบบนี้เฮ้ยพอเราใส่มาเนี่ยกระเป๋ามันใหญ่อยู่นะคะน้องๆไม่ว่าจะใส่อวตารอะไรก็ใส่กระเป๋าอันนี้สวยเช่นกันจ้า และตุ๊กตาหมานี้นะคะพี่แป้งไม่แน่ใจว่าโมเดลเนี่ยมันซ้ำกันหรือว่ามันจะเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะเพราะมันใหญ่กว่าอันเมื่อกี้ และชิ้นสุดท้ายนะคะน้องๆจะเป็นสร้อยสีเขียวทองแบบนี้นะคะเขาแจก หมื่นห้าพัน ชิ้น แต่ตอนนี้ของชิ้นนี้ยังไม่มานะ แต่เขาอะอัปโหลดมาแล้วเรียบร้อยและแจกทั้งหมด หมื่นห้าพัน ชิ้นจ้า ซึ่งของฟรีทั้งเจ็ดชิ้นนี้นะคะน้องๆจะอยู่ใน map Google อันนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งความโชคดีคือ map นี้ไม่จำกัดอายุค่ะ น้องๆบัญชีอายุเท่าไหร่ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นั่นเอง และพี่แป้งชมนะจะทิ้งลิงก์ map นี้นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งพี่แป้งชมบอกก่อนนะว่าของฟรีทั้งเจ็ดชิ้นนี้เนี่ยจะมาในเร็วๆนี้ตอนนี้ยังไม่มานะคะน้องๆพามาทัวร์มาดูและ spoil บอกก่อนว่าจะมีมาเร็วๆนี้ซึ่งเป็นข่าวดีนะคะเพราะน้องๆหลายๆคนเนี่ยปิดเทอมแล้วก็จะมีของฟรีให้มารับกันแบบสนุกสนานนะคะ และถ้าหากของฟรีนะคะ มาเมื่อไหร่พี่แป้งชมจะรีบทำคลิปสอนน้องๆเลยค่ะ พี่แป้งไม่แน่ใจว่า quest แรกที่เป็นสร้อยเนี่ยต้องเก็บหัวใจ หนึ่งร้อย อันไหมรอติดตามก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปทำเด้อรอพี่ลงคลิปก่อนแล้วค่อยทำนะจ๊ะยังไงซะถ้ามาแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกน้องๆนะคะ อยากได้ชิ้นไหนมากที่สุดคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ